สำหรับวันนี้บางโรงเรียนก็เริ่มเปิดเทอมกันแล้วนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศสถานศึกษา ซึ่งหลายๆพื้นที่เริ่มเปิดเรียนวันแรกคึกคักทีเดียวค่ะ เช้าวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่มีบางโรงเรียนเริ่มเปิดเรียนกันแล้วนะคะ อย่างที่โรงเรียนมารีวิทยาค่ะ ก็พบว่าผู้ปกครองหลายคนเดินทางมาส่งลูกหลานกันตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะมาเรียนวันแรกสำหรับการเปิดเทอมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนสภาพการจราจรเมื่อเช้านี้รถเคลื่อนตัวได้ดี สลับช้าบ้างในบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่ผู้ปกครองมักจะจอดส่งลูกหลานให้เดินลงจากรถ แล้วก็เดินต่อเข้าโรงเรียนไปเอง ซึ่งจะสามารถขยับรถได้เป็นระยะระยะ โดยจากการสอบถามผู้ปกครองท่านหนึ่งค่ะ คุณแม่สมปองนะคะ ก็บอกว่ามาส่งลูกเรียน ซึ่งขณะนี้ลูกเรียนอยู่ชั้นมสองแล้วถึงแม้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าเรื่องการศึกษาของลูกหลานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งก่อนจะเปิดเทอมก็มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน ผู้ปกครองบางคน ถ้าลูกหลานยังใส่ชุดเดิมได้อยู่ ก็จะประหยัดไม่ซื้อชุดใหม่ แต่เด็กบางคนถ้าใส่ชุดเก่าของรุ่นพี่ที่จบไปได้ เขาก็จะเลือกนำชุดเก่าของพี่ๆมาใส่ก่อนส่วนในเรื่องของค่าเทอม โรงเรียนนั้นให้สามารถผ่อนจ่ายได้ แต่จะต้องผ่อนจ่ายตามเวลาที่กำหนด ในเรื่องของการเงินทั้งครอบครัวก็มีการเตรียมเงินเอาไว้แล้ว เพราะรู้ว่าจะต้องใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมให้ลูกหลานเท่าไหร่ ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมหก ก็ได้เปิดเผยว่า เปิดเทอมวันแรกเด็กนักเรียนก็ต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการมาเรียนวันแรกค่ะเนื่องจากที่ผ่านมาก็ปิดเทอมมานานกว่า สอง เดือน เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันก็ต้องมาปรับเริ่มกันใหม่ ส่วนการเปิดเทอมวันแรกก็เตรียมในเรื่องของหนังสือปรับพื้นฐาน ซึ่งลูกของตนเรียนอยู่ชั้นมหกแล้ว ก็จะต้องปรับกันในเรื่องของการเตรียมตัวเข้าสอบมหาวิทยาลัย การเตรียมตัวในรู้ในการรู้รอบเรื่องทุกอย่างเพื่อที่จะไปเข้ามหาวิทยาลัยกันต่อในปีถัดไปค่ะ